กราบขอโอกาสหลวงตากราบหลวงปู่ด้วยครับ คือ ก็เดี๋ยวมาถ่ายทอดสิ่งที่ได้ฟัง คำสอนของหลวงตาเมื่อเช้าเนาะเพราะพวกเราอาจจะไม่บางคนไม่ได้เข้าฟัง มันก็เป็นการต่อ จากเรื่องเมื่อคืนบางส่วน ก็คือ เมื่อคืนเนี่ยมันมีสองประเด็น ที่ต่อเนื่องคือประเด็นเรื่องที่เราพูดเรื่องคำว่าตรัสรู้ใช่ไหมครับ ที่เราพูดว่า พระพุทธองค์เนี่ยมาบอกเรามาตรัสมาบอกเราในสิ่งที่พระองค์ได้รู้ได้เห็นมานะครับ พระองค์ได้เห็น ทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าเป็นภพภูมิต่างๆไม่ว่า ภพภูมิที่เป็น ข้างล่างมีภพภูมิของเปรตอสุรกายภพภูมิเทวดาภพภูมิที่ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับก็สูงขึ้นไป แต่สิ่งหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ ไม่รู้เพราะว่าในภพภูมิของผู้ปฏิบัติในอริยมรรคอริยผลนั้นนะ ปกติเนี่ยมันมีสี่คู่ใช่ไหมครับโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลและอรหันตมรรคอรหันตผล ทีนี้ในส่วนของที่เป็น พระอรหันต์เนี่ย คือเข้าสู่ธาตุรู้แล้วเนี่ย ก็คงจะ ไม่มีใครเห็น เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มี ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้า คือด้วยการได้รู้ได้เห็นสิ่งเหล่านี้หลวงตาบอกว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนรกเทวดาพรหมอะไรเงี้ยคนที่มีฌาน8สามารถเห็นได้หมด แต่ในส่วนที่เป็นที่จะเป็นพระอรหันต์เนี่ย ไม่มีเพราะไม่มีใครให้เห็นไง พระเจ้าก็ไม่ได้อยู่ให้เห็น พระอรหันต์ก็ไม่เห็นเพราะว่าเวลาท่านนิพพานไปแล้วเนี่ยจิตของท่านก็เป็นธาตุรู้บริสุทธิ์ตามธรรมชาติ ดังนั้นในจุดตรงนี้เองเนี่ย ที่พระเจ้าของเราเนี่ย ท่านได้เข้าถึงตรงนี้ด้วย พระองค์เอง เรียกว่าเป็นการตรัสรู้ การเข้าสู่ธาตุรู้ด้วยพระองค์เองซึ่งทำให้ผมเพิ่มความเข้าใจไปเลยว่า ถึงแม้พระองค์จะรู้ทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย แต่ละคนแม้แต่พระพุทธองค์เองก็ยังต้องเข้าถึง ไม่ใช่ว่าตัวเข้าถึงหมายถึงว่า สู่ธาตุรู้เนี่ย ภาวะธาตุรู้เนี่ยด้วยตัวเอง งั้นมันก็เราจะท้อนกลับมาเหมือนเราว่าเราเนี่ย เราเรียน พระธรรมเรียน ความรู้ด้านธรรมะการเดินปฏิบัติยังไงก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ตรงจุดนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นปัจจตังก็คือตัวเอง ที่จะไม่ใช่เอาตัวเราเข้าไปเองแต่ว่าก็ต้อง คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกทางเราก็เดินตามทางท่านแต่คนที่เดินทางเนี่ยคือในเบื้องต้นอย่างก็ต้องมีเราเข้าไปเดินนั่นแหละ แล้วก็เดินไปสู่จุดนั้นด้วยตัวเอง ทีนี้ก็เลยมาถึงตรงที่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าคำว่าตรัสรู้แล้วนอกจากสิ่งที่ ด้วยความเข้าใจผมนะ ด้วยสิ่งที่พระเจ้าบอกในสิ่งพระองค์รู้แล้วเนี่ยก็คือการตรัสรู้ในความหมายที่ว่าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองก็คือเข้าสู่ภาวะธาตุรู้ด้วยพระองค์เองด้วยการที่พระเจ้าที่หลวงตาท่านได้เมตตาสอนแล้วว่าเมื่อคืนว่าพระองค์ สิ้น ความอยากสิ้นความดิ้นรนทุกอย่างวาง ทีนี้พอมาถึงจุดวางเนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย ทำวางเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นไหม มันเป็น copy paste อะวางเราวางเราก็ต้องถึงสิ ถูกไหม แท้จริงแล้วเนี่ยครับ การที่เราสิ้นสุด ตัณหาหรือความอยากเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า เราหยุดตรงนั้นแล้วแหละแล้วเราก็จะเข้าสู่ธาตุรู้เลยหลวงตาเปรียบเทียบเหมือนอย่างนี้ครับว่าการหยุดนั้นน่ะมันเป็นการหยุดหรือสิ้นสุดการปรุงแต่งพ้นสังขารด้วย ตัวมันเอง ถ้าเปรียบเหมือนว่าเวลาเราขับรถ เราจะให้รถหยุดเนี่ย ก็จะมี สองช่องทางที่เรารู้สึกที่เรารู้จักหนึ่งดับกุญแจ สองเหยียบเบรก รถหยุดแน่นอน ถูกไหมครับแต่การหยุดแบบนั้นน่ะมันเป็นการหยุดด้วยมีเราเข้าไปหยุด แต่การหยุดแบบที่จะเข้าสู่ธาตุรู้ ที่เป็นเข้าสู่ใจโดยแท้เนี่ยรถคันนั้นน่ะเขาหยุดด้วยตัวเขาเอง เปรียบเสมือนว่าเราจะไม่มีวันรู้จนกว่า มันพ้นการ สังขารปรุงแต่งไปโดยสมบูรณ์โดยตัวมันเองไม่ได้เกิดจากที่เราไปทำ หน้าที่ของเราด้วยความเข้าใจก็คือเดินตามอริยมรรค อย่างที่พระองค์สอนตามคำสอนของพระองค์ว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรธรรมชาติมีกี่แบบมีทั้งสังขารและวิสังขารแล้วเราเป็นอะไรแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในตัวเราในปัจจุบันนั้นมันเป็นอะไรก็ทำดีได้เพียงเท่านี้เองโดยใช้ขันธ์ห้าสติปัญญา สติสมาธิปัญญาที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอ๋อณขณะเนี้ยเรา เป็นสังขารปรุงแต่ง ก็มีสติรู้ขึ้นมาว่าอ๋อตอนนี้เราไปยึดเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานก็มีสติรู้ขึ้นมาก็คือเรียกว่ารู้แก่ใจว่าอ๋อเนี่ยเรายึด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราต้องคอยตั้งรู้ตลอดเวลา เพราะถ้าเราตั้งรู้ว่า เราจะยืนรู้ไว้ว่าเราจะรู้ไม่ยึดรู้ไม่ยึดรู้ไม่ยึดอย่างเงี้ยหรือรู้อย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเรามีตั้งรู้แต่ไม่ใช่รู้แก่ใจเพราะรู้แก่ใจเป็นการรู้ขณะจิตว่าขณะจิตเนี่ยเราหลงไหม เราหลงไปยึดไหมถ้าหลงไปยึดก็รู้ขึ้นมาว่าอ๋อเมื่อกี้หลงไปยึดก็เท่ากับ รู้แล้วก็ วางซะเลิกซะมันก็รู้แล้วอ๋อนี่รู้แล้วเรายึดก็แค่นั้นเองก็เป็นรู้แต่ไม่ใช่ว่า คือหลงอยู่แล้วบอกเราก็รู้อยู่เราก็รู้อยู่แต่ไอตัวคนรู้อยู่มันหลงอยู่มันก็ไม่รู้ถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าหลงที่พวกเราหลวงตาบอกว่าหลายๆคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือ หลงอยู่ก็บอกว่ารู้ก็รู้อยู่ว่าหลงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ไม่รู้ว่า ไม่มีสติระลึกรู้เอาขนาดนั้นนะไอคนที่รู้อ่ะมันเป็นสังขารปรุงแต่งมันหลงมันไม่ใช่รู้แก่ใจไม่ใช่รู้ซื่อๆแบบนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เรื่องสตาร์ทรถเนี่ยผมว่าเป็น คำสอนที่เปรียบเทียบเปรียบเปยเนี่ยที่ดีมากว่า ถ้าเราพยายามที่จะหยุดรถเมื่อไหร่ ไม่ว่าด้วยกรรมวิธีใด มันไม่ได้หยุดเอง มันย่อมไม่สามารถหยุดได้เองมันต้องหยุดเองมันเป็นไปไม่ได้ที่ ในเมื่อสิ่งนี้มันจะต้องเกิดขึ้นจากการหยุดด้วยตัวมันเองดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามมีการกระทำให้หยุดสิ่งนี้ย่อมไม่ปรากฏขึ้นแน่นอน มันก็เป็นสิ่งที่เป็นเตือนใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลงเข้าไปกระทำอะไรก็ตามที่พยายามให้ตัวเรา หยุด ก็ให้สังวรไว้ว่าอันนั้นหลง ก็เป็นเรื่องสองน่าจะเป็นสองเรื่อง ที่คุยอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ก็ดูความดู เขาเรียกว่า ก็อย่าง ต้องกลับขอบคุณที่จันทิมาพูดเรื่องไอ้ธรรมจักรแล้วหลวงตาได้อธิบายว่า ครับ สติ สติ ในเรื่องสติเนี่ยพี่จันทิมา ก็นะครับเป็นคนจุดประกายเรื่องสติคือสติเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ย จะเข้าใจว่า สติที่คนทั่วไปเข้าใจส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเข้าใจผิดว่า เรารู้อยู่เรามีสติเราทำอะไรเราก็รู้ แต่สติที่แท้จริงที่จะทำให้พ้นทุกข์ที่เราพูดกันอย่างเงี้ยครับ คือการที่รู้อยู่แก่ใจว่าขณะนั้นน่ะ เรายึดอยู่หรือเปล่า อันนี้คือสติที่เป็นสัมมาสตินี่ฮะสัมมาสตินั่นนะเสื้อผมเนี่ยสัมมาสติ <laughs> เนี่ยเป็นสัมมาสติก็คือรู้อยู่ว่าขณะนั้นน่ะเรายึดไหมหรือว่าเราหลงอันนี้เรียกว่าสติแต่คนส่วนใหญ่บอกก็มีอยู่ก็รู้อยู่มันไม่ใช่อันนั้นเป็นสติ สติเป็นความรู้สึกตัวไม่ใช่สติที่จะทำให้ พ้นทุกข์อันนั้นเป็นการทำให้พี่จันทมาก็ปลดล็อก เนาะปลดล็อกเรื่องสติเพราะว่าพี่จันทมาก็ยังคาอยู่ตรงนี้อยู่ วันเช้าอาจารย์พี่จันทมาก็ได้ปลดล็อกตรงนี้ไปผมว่า ผมก็เข้าใจด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยถามกันนะครับเดี๋ยวก็ผมถ่ายทอดสิ่งที่ ผมได้สนทนากับหลวงตาเพราะว่า เดี๋ยวเราจะว่าเอ้ยไม่ได้สนทนากับหลวงตาแล้วทำไมเราอะไรไม่ได้ยินอย่างเงี้ยอะไรที่ผมรู้มาได้มาผมก็มักจะมาบอก เมื่อกี้ก็บอกผมปู่ไปทีแล้วว่ารู้อะไรมาบ้างคุยกับอะไรกับหลวงตาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราปฏิบัติแล้วไม่หลงทางมันก็ล่นเวลาลงด้วย ก็เรื่องอันนี้เป็นความรู้เรื่องธรรมจักรเนี่ย ก็พูดกันในเรื่องกงล้อกงตามธรรมะไอ้กงเนี่ยแปลว่าอะไรก็คือซี่ที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่ากง เพิ่งถึงรู้ว่าไอ้กงเนี่ยมันเป็นกงกรรมกับกงเกวียน ก็เพิ่งเข้าใจเมื่อกี้เนี่ยว่าไอ้กงกรรมกงเกวียนแปลว่าอะไรถ้าเราสังเกตให้ดูพระธรรมจักรเนี่ยมีซี่อยู่8มีกงอยู่8อันใช่ไหมที่เราเรียกว่าซี่เนี่ยบางทีมันก็มี37โพธิปักขาม37ประการใช่ไหมครับอาจารย์
โพธิปักขียธรรม
โพธิปักขิยธรรม37ประการก็เป็น37กงอันนี้ก็เป็นอริยมรรคมี8ทีนี้เราสังเกตว่าตรงดุมล้อเนี่ยมันเป็น
ประการ
กลมๆตรงกลางนี่คือสุญญตา ตรงข้างนอกเนี่ย ก็คือกรรม กงกรรม อยู่ข้างนอก ถ้าพวกเราเนี่ยอยู่ข้างนอก ก็คืออยู่ในกงกรรมก็คือการเวียนว่ายตายเกิดเวลาเกวียนอ่ะล้อเกวียนมันบดไปอ่ะ มันก็บดเราไปด้วยถ้าเราอยู่ข้างนอกถูกไหม ถ้าเราอยู่วงรอบนอกมันจะบดเราไปด้วยก็เลยกงกรรมกงเกวียนคือบดเราไปเรื่อยแล้วก็ต้องทุกข์เงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆล้อมันจะหมุนไปไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหยุดเราก็จะ ถูกบดไปเรื่อยทีนี้สิ่งที่พระเจ้า ธรรมจักรนี้ก็แสดงเห็นว่าคนที่อยู่เป็นคนที่รู้ตัวอยู่หรือเกิดมาทุกวันเนี่ยทุกคนเขาอยู่เป็นอยู่ในกรงข้างนอกคือเป็นกงกรรมคืออยู่ในส่วนเป็นกรรม พระเจ้าบอกว่ามันมีกงมีทางเดินจะเห็นว่ามันเหมือนทางเดินเหมือนสะพานข้ามมา เราอยู่ในส่วนของกรรมเนี่ยเราเดินข้ามสะพานมาตามที่พระเจ้าบอกเนี่ยตามที่พระเจ้าสอนเนี่ยทางที่พระเจ้าบอกไว้แล้วเนี่ยมันก็จะเดินมาอยู่ในตรงส่วนที่เป็นดุมล้อที่เป็นกงกลางที่เป็นสุญญตา มันก็พ้นจากกรรมที่ต้องถูกไอ้เกวียนละเกวียน คันนี้ต้องบดไปเรื่อยๆเรื่อยมันก็พ้นแล้วมันอยู่ตรงกลางไม่ได้ถูกอะไรบดเนี่ยฮะมันก็อ๋อไอ้กงกรรมเกวียนนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองเลยได้ความรู้มาด้วย มันก็ไม่มีคนก็พูดเรื่องกงกรรมกงเกวียนกงกรรมกงเกวียนเราเข้าใจแล้วว่าถ้าเราอยู่ภายนอกเนี่ยแต่ว่าหมายความว่าถ้าเราเข้าใจผิดอยู่ข้างนอกเนี่ย ยังไงมันก็ต้องถูกบดไปด้วยธรรมชาติของเขาล้อมันต้องหมุนไปเรื่อยๆก็บดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีทางเดียวครับเดินตามอริยมรรค เข้าสู่สุญญตา คำว่าเดินทางไม่ใช่หมายว่าอย่างที่เราก็รู้ก็ละปัญหาที่เข้าใจแล้วกันว่าการเดินทางไม่ใช่หมายความว่าเอาตัวเราเดินทางเพียงแต่ว่าการเป็นการแก้ไขความเข้าใจผิดที่มีตัวเราอันนั้นคือเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ปล่อยให้ สิ่งที่มันต้องเป็นเองก็เป็นเองโดย เราก็เดินอยู่ในทางทำได้แค่นั้นคือดูในทาง ไม่ทราบหลวงตาผมมีอะไรขาดตกบกพร่องไปครับหลวงตาเมตตาด้วยครับ
ก็ครบถ้วนแล้วสาธุไอ้จันทิมา ที่ถูกพาดพิงเมื่อกี้ถึงที่หมอเขาพาดพิงถึงเรื่องสติกับรู้จันทิมา ช่วยพูดเรื่องสติกับรู้หน่อย ยังไงสติสัมมาสติสติกับรู้อยู่คู่กันเป็นยังไง
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ กราบองค์หลวงปู่ด้วยเจ้าค่ะ หนูก็ ยอมรับจริงๆว่ายัง สงสัยเรื่องธรรมจักรมาตั้งนานแล้ว <laughs> ชอบดูภาพของธรรมจักรแล้วก็เวลาไปวัดก็ชอบดูที่เขาติดในกำแพงภพภูมิ เมื่อวานมันรู้สึกว่า มันเข้าใจไปเลย ภพภูมิที่ ได้ยินน่ะพระพุทธองค์ ท่านทรงเห็นมาหมดแล้ว ท่านก็เลยวาดผัง ทั้งหมดไว้ให้ดู แล้วก็ทั้งธรรมจักรด้วย แผนผังการเดินทางของธรรมมันมีครบถ้วนแล้ว มันอยู่ที่ ผู้ที่เกิดมาเนี่ยเดินตามธรรมที่พระองค์วางไว้เหมือนหมาก ตัวหนึ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะพบ ด้วยตัวมันเอง ธรรมจักรรอบนอกก็คือปฏิจจสมุปบาทที่เราเวียนว่ายตายเกิด พอ เราก็จะเป็นระบบในสังขารทั้งหมด มันก็เกิดดับตลอดเวลาในตัวเรา การเดินทางก็ ใช้ วิชาก็คือ ทุกๆตัวที่เหมือนอยู่ในหนังสือของหลวงตา ว่าจะอริยมรรคจะเข้ามาได้ยังไงถ้าเราอยู่ในศูนย์ของอริยมรรคเนี่ยมันก็เป็นทางเดินที่ตรงเข้าไปเลย แต่เราก็ต้องเรียนรู้ทุกสิ่งตรงนี้ก่อน ทีนี้ ที่ หนูอึดอัดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หนูก็พอดีเห็นคุณหมอนิเวศถามก็เลยมานั่งฟังเป็นครั้งแรกปกติไม่เคยกล้าเข้ามาเพราะเห็นว่าหลวงตาพักส่วนตัวเจ้าค่ะ
อึกอักอะไรแต่เมื่อคืนตรงเนี้ยตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันเมื่อคืนอึกอักอึกอักอยากจะถามไม่ได้พูดอึกอักติดอยู่ในใจ แล้วตอนเช้ามาแจ้งแก่ใจยังไงเมื่อคืน อึกอักยังไง
ก็เมื่อคืนเนี่ยหลวงตามาถามคำถามโยนมาให้ โดยที่เราไม่มีคำถามจะถามแต่หลวงตาถามหนูว่า รู้ได้ ธาตุรู้รู้ได้ยังไง มันก็งง เพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะถามอะไร แต่ มันก็ตอบมาได้แค่ว่ามัน พบใจเท่านั้นเอง มันไม่มีคนไป พบ มันเป็นใจของมันเอง แล้วมันก็ เห็น ทุกอย่างที่ปรุงเป็นสังขารเนี่ยอยู่ในพื้นของ วิสังขาร ในธาตุรู้นี้ไม่รู้เดี๋ยวจะพูดผิดก็เดี๋ยวคุณหมอก็แก้ต่างอีกทีนะเจ้าค่ะ ในผังที่มันเป็นแบบนี้การเกิดดับมันเคลื่อนไหวมันอยู่ใน โหมดของการไม่เคลื่อนไหว มันจะอยู่ด้วยกันอยู่แล้วมันเปรียบเหมือนตัวกายกับจิตของเรา ทีนี้มันเกิดความสงบเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันสงบแบบมันเป็นไปเอง แต่พอเมื่อเช้าเนี่ยมาเปิดคำตอบให้หนูว่า หนูไปยึดความสงบ ใจหนูสงบ มันเลยมีอาการไงฮะ มันก็เหมือนจับเอาไว้เลย หนูจับตรงนี้เอาไว้เลยไปนอนหนูก็ไป เอ๊ะทำไม มันเฉยมันสงบแบบ มีอาการเอางี้ดีกว่ามันมีอาการไงฮะพอหลับไปตื่นมาก็ทำอะไรรู้สึกวันนี้ มันเหมือน ไม่สบายอ่ะมันเหมือนความดันมันต่ำอ่ะมันบอกไม่ถูกความดันมันต่ำมันทุกทีเราจะ alert ทำนู่นทำนี้อย่างนี้ไงฮะวันนี้มันเบาลง มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหนื่อย แบบนี้มันเหนื่อย มันเหนื่อยก็เลยพอดีเห็นแล้วมันนั่งถามว่าถามหลวงตาดีกว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องถามให้หายข้องใจ ก็เลยเดินเข้ามาพอดีคุณหมอพูดเรื่องนี้อยู่พอดีเรื่องการคำว่าตรัสรู้ แล้วก็เรื่องของความว่างตรงนี้ไงฮะ แล้วพอพูดไปเสร็จเราเข้าใจว่าอ๋อธรรมจักรที่มันเป็นกงกรรมกงเกวียนคืออย่างนี้แล้วก็สิ่งที่จะเข้าไปในศูนย์กลางของมันที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันคืออย่างนี้ เท่านั้นเองเจ้าค่ะ มันก็เลย เหมือนเดิม
รายละเอียดให้มันเป็นอย่างนี้เข้าถึงการเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไร ไอ้คนฟังทางบ้านยังงง ให้รายละเอียดหน่อยที่มาว่าไง
ก็คือการที่จะไปอยู่ในศูนย์ตรงนี้อ่ะ มันศูนย์สิ้นจริงๆมันไม่มีศูนย์มันศูนย์แบบว่า ไม่มีตัวเราทั้งตัวอยู่ในนั้น มันมีแต่รู้ แต่รู้นี้ก็ไม่ปรากฏ มันถึงชื่อว่าสุญญตาเจ้าค่ะ มันไม่ใช่เลขศูนย์ ตา
สาธุ
มัน แต่ตอนที่อธิบายให้คุณลิงฟังเนี่ย ก็อยู่ๆก็ไปหยิบหนังสือมาคุณลิงเวลาเรากลับบ้านเพราะว่าเรากลับบ้านหลายครั้ง เราก็รู้สึกว่าการกลับบ้านของเราเนี่ย มันหลงแต่เราหลงโดยไม่รู้ตัวเราคิดว่าเรามีสติ แต่เนี่ยมันไหลไปกับสิ่งเคลื่อนไหวของสังขารแต่เราเหมือนว่าเรารู้นะเรารู้เรามีสติรู้อยู่ แต่จริงๆมันไม่มีเราเป็นสติที่เป็นสติธรรมดา แต่สัมมาสติมันสูงกว่าสติอีก
ตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจสติธรรมดากับสัมมาสติเป็นยังไงฮะ
สัมมาสติเนี่ยมันเป็น สติที่ออกมาจากใจ มันไม่มีคน ไปทำมันได้เจ้าค่ะ มันรู้แบบ พ้นจากสังขารรู้อ่ะเจ้าค่ะ แล้วก็งวดที่แล้วหลวงตาพูดเรื่องโพธิปักขิยธรรมกลับบ้านก็ไปเอาหนังสือที่ตัวเอง ทำมาดู ทั้งวัน ในแต่ละชุดที่รวมกัน37ประการ มันจริงๆมันจะมีตัวซ้ำๆกัน เพราะหนูอ่านจาก พระ พุทธพจน์ด้วยเจ้าค่ะ ท่านก็แจงออกมาให้มี14หรือ10กว่าตัวเนี่ยที่มันจะเหมือนเพราะฉะนั้น10กว่าตัวนี้คือทุกคนน่ะ ต้องกัดติดจดจ่อใน10ตัว10กว่าตัวนี้เพื่อเข้าสู่ สุญญากะตรงกลางเจ้าค่ะ แล้วมันจะเข้าใจด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องถามคนอื่นเจ้าค่ะ ลองกลับไปดูหนังสือสัจธรรมอีกรอบนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลง อ่านหลายๆครั้งแล้วเจ้าค่ะก็เลยไปทบทวนเรื่อง37ประการนี้จากหน้าแรกๆมันจะอธิบายเลยเสร็จแล้วหนูก็อธิบายตามเนี่ยให้คุณลิงฟัง คุณลิงก็เข้าใจว่าอ๋อเวลาเรากลับบ้านเราหลงแบบนี้เองข่าวสารโควิดมันไหลเข้ามาสู่เราเราเคลื่อนไปกับมันใช่ไหมการดิ้นรนค้นหาการทำประกอบอาชีพมันเราก็ไหลไปแบบนี้ ความทุกข์ของคนรอบข้างมันก็ไหลเข้าเรากระทบกับเราเราก็รับมาแต่เราว่าเรามีสติ เราสอนเขาว่าเราเนี่ยเธอไม่มีสติเลยเธอกังวลอ่านทั้งวันอย่างนี้งุ้น เราก็ไม่มีแต่เราว่าเขาไปด้วย <laughs> นี่ ตอนนี้สัมมาสติมันไม่ใช่แบบนี้ไงคะ ตาเสริมนะเจ้าค่ะ
สัมมาสติเป็นยังไงอะ รู้แก่ใจรู้ใจมันเป็นยังไงมันยัง รู้แก่ใจ
ก็มันรู้ ไม่ต้องหาเหตุผลเนี่ย มันไม่ต้องหาอะไรแล้วว่า มันรู้แล้วกันว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้
รู้อะไร
รู้ว่ามันไม่มีอะไรอ่ะหลวงตา มันแค่รู้อ่ะ
เอาคนสงสัยถามดีกว่า
เพราะว่า
จะได้รายละเอียด
ถ้ามันเป็นธรรมชาติธรรมชาติดินน้ำลมไฟใน เนี่ยเรารู้กันทุกคนแล้ว แต่มีธาตุหนึ่งที่พระพุทธองค์เห็นน่ะ แล้วมาสอนน่ะคือธาตุที่มันมองไม่เห็น แต่เนี่ยทุกคนน่ะอยากจะเห็นมันเลยไม่เห็น ต้องไม่อยากเห็นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากเห็นก็เห็น เนี่ยนี่หลวงตา มันก็เรียนรู้ได้ที่กงก่อน กงล้อก่อนแล้วมันถึงจะเข้าใจเจ้าค่ะ พูดไปเดี๋ยวก็ตั้งหมด ตาให้เขาไป ดูใน รูปภาพก่อน
สาธุสาธุ
กราบโอกาสของหลวงตาครับให้หลวงปู่ได้ร่วมเพราะว่าเมื่อเช้าหลวงปู่ได้สนทนากันผมว่าหลวงปู่น่าจะมีอะไรดีๆได้พูด
ปู่ สนทนาแจกแจงอะไรบ้าง
ได้สอนครับกราบขอโอกาสครับ
สำหรับคนที่ แจกแจงช่วยแจกแจงของหมอกับของ จริมาหน่อยถ้าอันไหนมัน ยังควรเสริมก็เสริมให้รายละเอียดเลยที่แบบว่าเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ขอพูดถึงประสบการณ์แล้วกัน สืบจากเมื่อคืนที่ว่า มันจะเงียบสงบสงัด อยู่ หลังๆนะที่ว่าทุกคนหลายๆคนจะสัมผัสได้ แล้วหลวงตาท่านก็เมตตา พูดว่าไอ้ความสงบสงัดตรงเนี้ยต่อไปเนี่ยมันจะยาวนานขึ้น แต่ หลายๆคนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะไปจำเอาไว้ จะไปบิ้วให้มันเงียบสงบสงัดแต่จริงๆแล้วความเงียบตรงเนี้ยความสงบตรงเนี้ยมันมีอยู่ของมันอยู่แล้วตลอดเวลา เพียงแต่เราไปหลงปรุงแต่ง อย่างตัวเรานี่ มันจะเป็นคนที่ชอบหมกมุ่น ชอบคิดหมกมุ่น แต่ว่าเมื่อคืน ก็ลอง หลังจากที่คุยกับหมอนิเวศแล้วนะว่ามันเพียงแค่พลิก ตัวนี้ก็คือ ปกติมันจะหมกมุ่นคุณคิดหมกมุ่นเนี่ยแล้วก็เพียงแค่หยุด พอหยุด มันก็จะพบไอ้ความสงบสงัดของมันเนี่ยที่มันมีอยู่แล้ว ความสงบสงัดตัวนี้ไม่เคยหายไปไหนนะ หลังจากนั้นก็ อยู่กับมันได้ อยู่กับมันได้แต่ว่าไอ้ความคิดที่เราชอบคิดตึกตองปรุงแต่งอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังมีอยู่ของมันแต่ว่า ไอ้ความสงบมันก็ไม่ได้หายไปไหน ก็เลยคุยกับหมอว่าไอ้อันนี้ไอ้ตัวนี้คือสติ สัมมาสติใช่ไหมเพราะปกติถ้าเราไปหมกมุ่นเนี่ย มันก็จะจมไปกับความคิดความหมกมุ่นเลย แต่วันนี้มันได้สัมผัสว่าถึงแม้ว่ามันจะคิด ไอ้ความเงียบสงบก็ไม่ได้หายไปไหน ถ้าเราไม่เผลอสติอ่ะ อันนี้นะ ถามหมอว่าใช่สัมมาสติไหม เพราะว่าความสงบ สงัดไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่เราหลงไปกับสังขาร หลงมีตัวไปกระทำไป เข้าไปหมกมุ่นคุ้นคิดมันมีตัวเราเข้าไป เพียงแค่เห็นว่าอาการเหล่านั้นมันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันก็จะเป็นรู้โดยธรรมชาติของมันไม่ต้องไปทำอะไร ก็ มันก็ภาวนาง่ายขึ้น เพียงแค่เข้าใจ ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ย